สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ เพื่อไทยขอบคุณก้าวไกล ยืดอกรับภารกิจแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ต่อจากก้าวไกล เตรียมเคาะชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทย ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ มั่นใจโหวตรอบนี้ได้นายกรัฐมนตรีแน่ เดินหน้าคุยสวพรรคร่วมรัฐบาลเดิม หาเสียงสนับสนุนเพิ่มเติมนายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยพร้อมด้วยนายประเสริฐจันทรวงทอง เลขาธิการพรรคเพื่อไทย และนายภูมิธรรม เวชยชัย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ร่วมกันแถลงข่าวพรรคเพื่อไทย ที่จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล โดยนายแพทย์ชลน่านกล่าวในการแถลงข่าวว่าพรรคเพื่อไทยขอบคุณพรรคก้าวไกลที่ส่งมอบภารกิจการจัดตั้งรัฐบาลให้กับทางพรรคเพื่อไทย ตามวิถีทางทางการเมืองการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ภายใต้เงื่อนไขการร่วมรัฐบาลเบื้องต้น พรรคเพื่อไทยจะหารือกับแปดพรรคการเมืองเดิมเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและกำหนดแนวทางในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไป ทั้งนี้พรรคเพื่อไทยเห็นว่าพรรคการเมืองทั้งแปดพรรคสามารถรวมเสียงได้ สามร้อยสิบสอง เสียง ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ในรัฐสภา แต่ในการประชุมร่วมของรัฐสภาที่ประชุมร่วมความเห็นชอบบุคคลที่สมควรแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีไม่เห็นชอบ เนื่องจากมีเงื่อนไขสำคัญเกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จึงส่งผลให้ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ พรรคเพื่อไทยจึงมีความจำเป็นต้องหาเสียงสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภาเพิ่มเติม เพื่อให้ได้เสียงเกินกว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียงเบื้องต้น พรรคเพื่อไทยจะขอเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาและพรรคการเมืองอื่นๆ เพื่อให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ในที่สุด หากผลดำเนินการเป็นประการใดจะแจ้งให้กับฝ่ายพรรคการเมืองและสาธารณชนและพี่น้องประชาชนทราบต่อไปโดยเร็วนอกจากนี้นายแพทย์ชลน่านยังกล่าวถึงการหาเสียงเพิ่มว่าจะไปคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลเดิมในปัจจุบันหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านเปิดเผยว่าเราได้ปรึกษาหารือกับแปดพรรคร่วมวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาหลังจากนั้นจะมีทางในการดำเนินการส่วนจะมีแนวทางในการดำเนินการส่วนประเด็นการแก้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นเงื่อนไขที่ทำให้การโหวตนายกรัฐมนตรีอีกครั้งที่หนึ่งและครั้งที่สองไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นายภูมิธรรมกล่าวว่าเราจะหารือกับแปดพรรคร่วมให้เห็นปัญหาตรงกันว่าขณะนี้ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ที่ผ่านมาคืออะไร เราคิดว่าปัญหาเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นเรื่องประเด็นหนึ่งและเป็นประเด็นอื่นด้วยก็ได้และต้องถามความเห็นของสมาชิกแปดพรรคการเมืองทั้งหมดว่ามีเรื่องอะไรอีก แต่พรรคเพื่อไทยยืนยันว่าเงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาลเพื่อออกจากสภาพปัญหาเดิมๆ วันนี้เรารอมาตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมเป็นเวลา สอง เดือนกว่าแล้ว เราจำเป็นต้องตั้งรัฐบาลให้ได้ ดังนั้นการตั้งรัฐบาลต้องดูเงื่อนไขต่างๆ และฝ่าเงื่อนไขนั้นไปให้มากที่สุด การจัดตั้งรัฐบาลเป็นช่องทางที่ทำให้เราสามารถนำไปสู่การแก้ไขปัญหาเรื่องรัฐธรรมนูญ หากเราได้จัดตั้งรัฐบาลมติครม.วันแรกเราออกมาให้ทำให้ประชามติ ให้มีสสรเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญในทันทีและและเราต้องเสนอให้มีนายกรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ให้ได้ เราจะดำเนินการทุกเรื่องทุกขั้นตอนในการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ ส่วนกรณีหาเสียงสนับสนุนไม่เพียงพอนายภูมิธรรมกล่าวว่าจะมีการคุยกับพรรคก้าวไกลว่ามีแนวทางอย่างไร หากยังยืนยันว่าจะมี สามร้อยสิบสอง เสียงแบบเดิมเราไม่ขัดข้อง แต่ต้องบอกให้ชัดว่าจะมีเสียงมาเพิ่มได้อย่างไร ส่วนกรณีที่สวประกาศว่ามีพรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลก็จะไม่โหวตให้นั้น นายภูมิธรรมแสดงความเห็นว่าวันนี้เราเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ขอให้ได้ทำงานก่อน เราอยากมีเวลาที่มากพอ ให้มีนายกรัฐมนตรีได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ขณะที่นายแพทย์ชลน่านกล่าวถึงเรื่อง เอ็ม โอ ยู ที่เคยตกลงกันไว้ยังยึดตาม เอ็ม โอ ยู หรือไม่ว่า เอ็ม โอ ยู เป็นบันทึกความเข้าใจร่วมของ แปด พรรคเรา ขณะนี้ยังอยู่บนพื้นฐานการพูดคุยระหว่าง แปด พรรคการเมืองอยู่ ประเด็นนี้จะมีการปรึกษาหารือกันเพราะเป้าหมายคือการเพิ่มเสียงให้ได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง ดังนั้นหนทางใดที่จะใช้การเพิ่มเสียงและไม่สอดรับสอดคล้องกับ เอ็ม โอ ยู ต้องมาพิจารณา ส่วนกรณีที่พรรคก้าวไกลไม่มีท่าทีในการลดเพดานของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นายภูมิธรรมกล่าวว่าเราต้องคุยกันตรงไปตรงมาว่าอะไรคือปัญหาและมีหนทางจะแก้ไขได้อย่างไร ถ้าเป็นเรื่องมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ต้องถามพรรคก้าวไกลว่าหากเราจะไปต่อและเป็นรัฐบาลให้ได้ปัจจัยเงื่อนไขอะไรที่เป็นปัญหาพรรคนั้นต้องตอบว่าจะแก้ไขอย่างไรส่วนพรรคก้าวไกลจะไปต่อกับ แปด พรรคร่วมหรือไม่ยังไม่สามารถตอบได้คงต้องหารือร่วมกันสำหรับเรื่องแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยนั้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้จะเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสินเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยเลยหรือไม่นั้นนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าเป็นกระบวนการที่พรรคเพื่อไทยต้องมาดำเนินการภายในพรรคซึ่งมอบหมายให้ตน ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคดำเนินการแทนแต่เรายังนำเข้าที่ประชุมพรรคเพื่อไทยในวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้ในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเพื่อขอมติครั้งสุดท้าย ส่วนกลัวว่าการโหวตจะซ้ำรอยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หรือไม่ นายแพทย์ชลน่านระบุว่าประเด็นนี้เป็นโจทย์หลักที่เราจะหาเสียงสนับสนุน คงต้องมีการเจรจากันทั้งหมด ส่วนการพูดคุยกับสวเพื่อหาเสียงสนับสนุนเพิ่มหรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่าเราได้มีการคุยในขั้นต้น แต่ยังมีเสียงที่ออกมาน้อยอย่างที่แสดงออก วันนี้โจทย์เปลี่ยนเราต้องทำหน้าที่พรรคเพื่อไทยเรายืนยันว่าเราจะเริ่มต้นคุยอย่างเป็นทางการในฐานะแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเราวันนี้ตั้งใจจะเอาให้ผ่านและตั้งใจทำให้สุดความสามารถให้บรรลุการจัดตั้งรัฐบาลให้ได้ เชื่อว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้เราจะได้นายกรัฐมนตรี ขอขอบคุณแหล่งข่าวคมชัดลึกค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ